ทุกคนเป็นดาราไม่ได้ขายของง่าย แล้วอย่าใช้ความเป็นดาราในการคิดว่าฉันขึ้นแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มนั้นจะต้องเปรี้ยงเพราะฉันคือดารา ไม่ใช่ ดาราไม่ช่วยมึง ถ้ามึงทำของลวกๆมาไปขายเขามันไม่ได้อร่อยจริงอะเอาแค่ความเป็นดาราความ potential เพื่อจะโกยในระยะสั้นๆนะอาจจะทำได้ค่ะ แต่ของเรามันดันไม่ใช่ของเรามันดันเป็นแบบมันมาจากตัวเรา เพราะฉะนั้นน่ะ inner ที่เราไปคือแม่ค้า ยิ่งคุณเป็นดารา คุณยิ่งต้องทำของที่มีคุณภาพ อย่าหลอกเขา อย่าใช้ชื่อเสียงไปทำมาหากินในทางที่ไม่ดีอะเราก็เลยจริงจังกับตรงนี้มากจริงใจมากทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ฉันไม่ใช่ดาราค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีรายการปุยไงจะใครหล่าด้วยนะคะ สวัสดีแฟนๆเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่รายการปุยไงจะใครหล่ามาบุกครัวปุยแสบปากนะคะ ก็เป็น EP ที่ใช้คำว่าพูดถึงเรื่องราวของน้ำพริกแบบจริงจัง เพราะปกติเราแตะๆอย่างเดียว ก็คือทำให้ทุกคนเห็นว่าทำน้ำพริกนะใดๆแต่ว่ายังไม่เคยอธิบายความเป็นมาความเป็นไปหรือจิตวิญญาณของเราทำไปทำมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เล่นแล้วนะเนี่ยมัน หนึ่งแหละมันต้องมีความสุขถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าความสุขมันเยอะกว่าเพราะว่าเวลาที่คนกินน้ำพริกแล้วเขา feedback กลับมาเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ เฮ้ยใจฟูคือแสดงว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราใส่ใจมันไม่สูญเปล่าอ่ะมันก็เลยมีความสุขก่อนหน้านี้เราหายไป1ปีเต็มเลยนะเพราะว่าเราไปผ่าคอเนาะอย่างที่หลายๆคนเห็นก็คือไปผ่าคอแล้วก็มันจะมีช่วงที่เราพักฟื้นคราวนี้เนี่ยมันกลายไปว่าน้ำพริกก็มีคนถามมาตลอดถามมาเรื่อยๆถามมาเรื่อยๆจนช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมาเราก็เดี๋ยวทำน้ำพริกแล้วมันเป็นสิ่งที่ นึกออกก็ทำมีเวลาถ้าไม่ขี้เกียจก็ทำมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเรารักเขานะแต่เรารักเขาไม่มากพออ่ะพอกุมภากลับมาทำปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้รับละครเกิดจากตัวเองก่อนก็คือน่าจะถึงจุดอิ่มตัวที่เรารู้สึกว่าอิ่ม มันแค่นึกว่าต้องรูทีนถ่ายละครที่เราต้องไปเรารู้สึก ทำไมเราไม่รู้สึกแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะถ่ายละครฉันแบบโอ๊ยตรงนี้เล่นยังไงอะไรเงี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะตื่นเต้นกับบทที่แบบฉันต้องตื่นไปทำอะไรตื่นเช้าไหวสนุกแต่ตอนนี้ต้องตื่นไปถ่ายละครมันมีความเชื่องช้าแล้วข้างในเริ่มแบบเหมือนปฏิเสธเราก็อ่ะใส่เราอิ่มตัวแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าบทบาทที่เราได้รับมันใกล้กันไปหมดพอเราเริ่มกลับมาทำน้ำพริกก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปยังไงต่อแค่กลับมาทำน้ำพริกเลยจริงๆแต่กลายเป็นว่าความคิดถึงของลูกค้าที่เขาแบบ react กลับมาในวันที่เราโพสต์ว่าเราจะทำมันแบบอู้ ว้าวแบบอู้เขาคิดถึงเราขนาดนี้เลยเหรอเพราะเราหายไป1ปีอ่ะพอเรากลับมาปุ๊บเขาแบบอุ้ยทำไมหายไปนานคิดถึงมากไม่เคยเจอน้ำพริกรสชาติแบบนี้เลยหลังจากที่แบบร้านนี้ปิดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อ๋อขอบคุณค่ะแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆมันไม่มีแบบ ชะลอเลยตั้งแต่กุมภามันไม่มีชะลอมันมีแต่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเราเริ่มงง แล้วก็ตอนนั้นคือเราใช้แบบใช้แรงตัวเองใช้แขนตอนนี้มันมีเครื่องกวนแล้วเนาะเมื่อก่อนพี่ก็ เอาแขนตัวเองเนี่ยผัดผัดผัดทำอย่างนั้นนะทุกวันทุกวันแล้วเราก็เริ่มมานั่งคุยกับพี่ตามว่าสิ่งที่เราเสียไปอ่ะคือโอกาสสิ่งที่เราได้รับคือได้รับ feedback จากลูกค้าที่ดีความต่อเนื่องที่เขาวนกลับมาซื้อแต่โอกาสที่เสียไปหมายความว่าใช้มือทำเนี่ยได้วันละ100กระปุกลูกค้ามันเกิน100อีกหลายร้อยคนที่ไม่ได้กินนี่คือเสียโอกาสเพราะฉะนั้นเราต้องมามองแล้วว่าเราจะทำยังไงที่ทำให้เราสามารถเก็บโอกาสตรงนั้นให้ได้เยอะขึ้นเราก็เลยเริ่มไปดูเครื่องกวนน้ำพริกรอบล่าสุดก่อนซื้อเครื่องกวนน่ะพี่ตามเขาไปช่วยคนน้ำพริกปกติพี่ตามเขาจะนั่งอยู่ในห้องนี้เพื่อดูระบบใดๆซึ่งเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมเราจะเป็นคนที่เป็นตัวหลักเพราะเมื่อก่อนไม่มีพนักงานด้วยมีเราอาจจะมีน้องสักคนหนึ่งเราจะเป็นหลักวันนั้นเขาไปช่วยพี่ผัดน้ำพริกหมูพอพี่เอาหมูใส่ปั้งลงไปปุ๊บพอผัดปุ๊บเขาแบบ เฮ้ยมันฝ้ายมันหนักเกินไปมันไม่ใช่งานคนแล้วยกไหวได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยชินกล้ามเนื้อมันชินเขาก็บอกนี่ไม่ใช่งานคนจริงๆฝ้ายไม่ใช่งานคนไอเข้าใจแล้วทำไมหลังเหลืองมันพังไปหมดเลยอะไรเงี้ยอ่ะตัดสินใจแล้วตอนนั้นเราก็แบบโอ้โหเครื่องกวนก็เกือบ 70,000 เนาะมันก็แพงจังเลยแล้วกูต้องทำอีกกี่กระปุกวะเนี่ยจะถึงจะได้ค่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวอร่อยปะล่ะพี่ตามเขาจะถามคำนี้น้ำพริกฝ้ายอร่อยปะอร่อย ใช้ของดีป่ะดีกลัวอะไรเขาบอกว่าของอร่อยต้องขายได้ให้จำไว้ให้มั่นใจในตัวเองว่าเราอะไม่เคยทรยศกับลูกค้าเลยไม่เคยเปลี่ยนของใช้ยังไงก็ใช้ยังไงใช้เหมือนตัวเองกินไม่ว่าของจะแพงอะไรจ่ายอันนี้เราคุยกันตรงมันทำให้การทำงานของเรามันง่ายเพราะเราเอาคุณภาพเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยจ่ายแพงกว่าแพงขึ้นไม่เป็นไรเรายังคงทำให้ลูกค้ากินราคาเดิมอาทิตย์เดียวอะพี่ได้ค่าเครื่องคืนละพอลูกค้ากระหน่ำมากกระหน่ำมากแล้วพอเครื่องนี้ทำให้พี่ผลิตน้ำพริกได้อีกเท่านึงก็คือจาก100กระปุกเป็น200กระปุก เราบอกว่าน้ำพริกเราอะกินเข้าไปมันไม่ได้แค่มิติเดียวนะเราคุยกับพี่ตามว่าป๊า ลิ้นเราอะมันมีต่อมรับรสใช่ไหมแต่ละตำแหน่งในลิ้นเนี่ยมันรับคนละรสปลายลิ้นรับอะไรขมข้างๆรับอะไรโคนลิ้นรับอะไรเวลาพี่ชิมน้ำพริกพี่ชิมแบบนั้นน่ะพี่ไม่ได้ชิมแค่ว่า เผ็ดเค็มพี่ทำมา4 ปีพี่ชิมน้ำพริกทุกรอบไม่เคยมีรอบไหนที่แบบมันหน้ามันโหนกกูปรุงแล้วกูไม่ชิมค่ะอร่อยชัวร์ไม่มีเพราะว่าเราพูดเสมอว่าปัจจัยที่ทำให้น้ำพริกเรารสชาติบวกลบคือวัตถุดิบรอบนี้หมูมาอมน้ำมากถ้าอมน้ำมากหมายความว่าเราปรุงเท่าเดิมแต่รสชาติจะบางลงเราต้องชิมตลอดคือเราไม่ได้ชิมแค่มิติเดียวถ้าลูกค้าบอกว่าชอบแบบเผ็ดเค็มเราบอกตัวนี้ค่ะแต่ไม่ได้แบบเผ็ดเค็มมันจะมีอะไรตามหลังความเค็มนั้นเสมอที่เขาเรียกว่ามันเป็นรสชาติที่กลมกล่อมแต่ในความกลมกล่อมนั้นเนี่ยมันจะมีรสชาติที่โดดเด่นขึ้นมาคือพี่เลือกแล้วว่าน้ำพริกตัวไหนจะให้อะไรนำ จะให้อะไรตามเราไม่มีอะไรพิสดารเรามีแค่พริกหอมกระเทียมที่เราคัดแล้วพี่จะเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นจุดขายของปุยแสบปากก็คือพอกินแล้วเหมือนแม่ทำให้กินกินแล้วเหมือนยายทำให้กินน้ำพริกสมัยนี้หาไม่ได้ใช่ไหมรสชาติเหมือนสมัยก่อนอยู่นี่ เพราะพี่ตามเขาวิศวกรใช่ไหมเขาพยายามทำให้ทุกอย่างมันทำได้ง่ายทำให้เป็นระบบ อย่างพี่คั่วพริกเขาจับเวลาพี่บอกว่าจับไม่ได้พี่ตามเพราะอะไรทะเลาะกันเพราะอะไรรู้ไหมพี่ตามพริกแต่ละรอบไม่เหมือนกันอ่ะถ้าสมมติเธอจับเวลา8นาทีเธอถ่ายไฟไว้นะไฟต้องเป๊ะนะไฟต้องเท่านี้นะถึง8นาทีแล้วได้พริกปัจจัยมันหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำอาหารต้อง sense ค่ะแม่งคือ sense หมดเลยถามว่าคั่วกุ้งกี่นาทีไม่มีเวลาดมกลิ่นทำอย่างอื่นด้วยนะทำอย่างอื่นไปนะใช้ไฟอ่อนคั่วกุ้งไปนะกลิ่นอย่างเงี้ยมาละใกล้ละอันนี้กินได้พี่ใช้ sense พี่เลยอธิบายให้คนที่มาทำงานกับพี่ไม่ได้พี่ตามก็เลยบอกว่าก็น้ำพริกมึงก็เลยทำไม่ได้ถ้ามึงไม่อยู่ไงบอกเออใช่แต่ว่าทุกวันนี้พี่เข้าครัวพี่ถูกไล่ออกมาเลยนะพี่มีหน้าที่เดินเข้าไปปรุงและเดินเข้าไปชิมพอชิมเสร็จปุ๊บเขาจะถามว่าได้หรือยังรสนี้ได้แล้วพอได้แล้วปุ๊บพี่ก็บอกว่าพี่ดูอุณหภูมิด้วยเพราะน้ำพริกพี่ต้องผัดจนกว่าอุณหภูมิจะได้87 detail เยอะมากทำไมต้อง87ทำไมต้อง80ขึ้นสปอร์คือพวกเชื้อรามันจะมีอยู่ในหอมกระเทียมพริกพวกของแห้งทั้งหมดนางจะชอบอุณหภูมิตั้งแต่5ถึง60นางไม่ dead นางไม่ dead นางจะ dead 60 up พี่ตั้งเลยคือพี่เอาน้ำพริกเข้าแลบทุกตัวแล้วเนาะเราก็ไปตรวจว่าอ่ะโอเคตอนนี้น้ำพริกเรามีอะไรแปลกปลอมเจือปนหรือเปล่ามีสารนู่นนี่นั่นไหมมันไม่มีอะไรเพราะว่าน้ำพริกเรา plain มากๆเขาบอกว่าปรุงแค่นี้เหรอบอกมีแค่นี้เขาบอกว่ามันอร่อยได้ไงอ่ะก็มันอร่อยด้วยเครื่องอ่ะเครื่องมันอร่อยของมันอยู่แล้วเราก็ต้องเลือกของดีอ่ะ น้ำพริกทุกตัวมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเปิด YouTube หรือว่าเปิดสูตรไงมันเกิดจากการที่เราต้องใช้สูตรอะไรก็ไม่รู้น้ำพริกแต่ละตัวสูตรมาจากไหนทำเองค่ะไม่ได้เปิดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราคิดว่าถ้าเราเปิด YouTube แล้วทำตามเขาเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติเขาไงพี่ก็เลยใช้วิธีการฉันต้องอยู่คนเดียวทุกครั้งที่ทำน้ำพริกตัวใหม่พี่ต้องอยู่คนเดียวพี่ตามจะรู้ดีต้องไม่มีใครยุ่งกับพี่พี่ต้องอยู่ในครัวเงียบๆแล้วพี่ก็จะยืนเหมือนแบบตอกแตกตอกแตกแล้วก็ค่อยๆลงทีละอย่างตอนทำน้ำพริกเผาก็อยู่คนเดียวทั้งออฟฟิศเลยก็ชิมเรื่อยๆทำไปปุ๊บชิมอะไรอะไรอยู่เงี้ย แล้วพอมันได้ปุ๊บมันจะได้น้ำพริกรสชาติตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำน้ำพริกเสร็จปุ๊บพี่จะต้องให้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่พี่คิดว่าเขามีรสนิยมในการกินหรือไม่จำเป็นต้องมีรสนิยมในการกินใครก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเน้นผู้ใหญ่โบราณโบราณเพราะว่าเขาจะรู้ว่า original ในน้ำพริกแต่ละอันอ่ะมันควรจะเป็นยังไงส่งฟูดส่งไปปุ๊บรอแล้วรอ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 ทำปุ๊บส่งปั๊บเลยนะเราจะนั่งอยู่ในครัวรอรอรอชิมหน่อยค่ะพี่ชิมให้หนูด้วยได้ไหมมันคืออาการเนี้ย กินหรือยังคะยังเลยพี่กำลังถึงบ้าน ได้น้ำพริกหรือยังคะได้แล้วจ้าเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะแกะดมเลย พี่หุงข้าวเลยหุงข้าวเลยเราก็อยู่จริงๆนะสิ่งที่พี่ถามคือติหน่อยค่ะไม่เอาคำชมไม่เอาคำชมส่วนอร่อยมันมีในน้ำพริกอะไรไม่ดีพี่จะรอเลยติหน่อยทุกครั้งที่ส่งน้ำพริกให้ผู้ใหญ่ชิมพี่ติหน่อยพี่ติหน่อยถ้าหาไม่เจอก็คือไม่เป็นไรแสดงว่าพี่อร่อยของพี่แล้วคนนี้เป็นไงคะ พี่ติหน่อยพอชมเสร็จปุ๊บพี่ตรงไหนต้องปรับไหมคะพี่ติฝ้ายหน่อยเพราะว่าฝ้ายต้องการพัฒนาพี่มิกบรมวุฒิกินทุกตัวนะส่งให้พี่มิกกินปุ๊บพี่มิกไม่เอารีวิวเพราะพี่จะบอกเสมอตอนนี้พี่เน่ตั้งแต่พี่เปิดน้ำพริกมาพี่ไม่เคยส่งน้ำพริกให้ดาราแบบช่วยรีวิวเกรงใจเกรงใจและเกรงใจเกรงใจแต่ถ้าส่งให้หมายความว่าพี่ชิมให้หน่อยไม่ต้องลง เราบอกฝ้ายหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างแต่ทุกคนคือได้ลงหมดเราก็แบบมันไม่ได้อยากให้ลงไม่ได้เป็นการเนียนนะไม่ได้แบบส่งพี่ชิมหน่อยแต่เดี๋ยวเขาก็รีวิวให้กูไม่เนียนไม่เนียนต้องการ feedback เพราะคนที่เราเลือกที่จะส่งให้คือเรารู้ว่าเขาเป็นสายกินอะ พี่รัฐเก้าอมรดิตซื้อตั้งแต่เป็นหมูปุย homemade ตั้งแต่ใส่กระปุกป๊อกแป๊กพี่รัฐเก้าคือซื้อแอบซื้อไม่เคยโทรแจ้งไม่เคยบอกอาดวงดาวจารุจินดาไม่เคยบอกไม่เคยอะไรแต่แพ็คของคุณดวงดาวจารุจินดาเอ๊ะมาอีกแล้วคุณรัฐเก้าอมรดิส มาตลอดคุณเอมี่ล่าสุดเอาไป40นะเอมี่กลิ่นประทุมอะ
ที่มาเยือน
ที่มาเยือนเขาซื้อไปเลยเพราะเขาไม่เคยกินเห็ดพอกินปุ๊บเขาชอบมากเอาไปหมดเลยเราก็แบบโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึงแป๊บนึงเพราะวันนั้นมาก็พี่ปานธนพรคือเอานี่10อันนี้20ดิไม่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 ขายทำไมกูซื้อไม่ได้กูมีตังค์พี่ปานบอกไงไม่ใช่ กูไม่พอขายลูกค้าแล้วตอนเนี้ยคือเป็นน้ำพริกที่แบบคนซื้อเยอะก็ไม่ขายอ่ะไม่ขายเพราะอะไรฉันอยากให้คนอื่นได้กินด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็จะมีน้องลิลลี่แฟนชินชินวุฒิโอ้ยนี่ขาประจำพอเราลงปุ๊บมาจองค่ะมาค่ะ ก็เยอะอยู่นะเรื่อยๆลูกค้าก็โหดไม่ใช่แค่เหล่าเพื่อนดาราโหดลูกค้าโหดจริงเขาสั่งมาแล้วเราแบบฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึง31กระปุกแล้วเราแบบเราก็งงพี่ซื้อไปทำอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยซื้อไปขายหรือเปล่าเขาบอกเปล่าค่ะคือกินแล้วชอบอ่ะมันชอบอ่ะมันอยากให้คนอื่นกินอ่ะเราก็โอ้ยขอบคุณมากตอนนี้หายากมากที่สั่งคนละ1กระปุก ไม่จริง ทุกคนเป็นดาราไม่ได้ขายของง่ายเป็นดารานี่คือดาบสองคมในการที่คุณจะขายของนะคะไม่ดีถูกด่านะคะบอกเลยนะแล้วอย่าใช้ความเป็นดาราในการคิดว่าฉันขึ้นแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มนั้นจะต้องเปรี้ยงเพราะฉันคือดารา ไม่ใช่โชคดีที่ mindset เราไม่เคยคิดว่าฉันคือดาราฉันขายของพวกเธอจะต้องมาดูฉันเราไม่ได้มีความคิดนั้นตั้งแต่แรกแต่เราแค่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าเฮ้ยดาราไม่ช่วยมึง ไม่เกี่ยวเว้ยของซื้อของขายของกินดารามึงโดนด่ามากกว่าคนอื่นเดี๋ยวมึงจำไว้ถ้ามึงทำของลวกๆมาไปขายเขาแล้วแบบมันไม่ได้อร่อยจริงอะเอาแค่ความเป็นดาราความ potential เพื่อจะโกยในระยะสั้นๆนะอาจจะทำได้ค่ะแต่ของเรามันดันไม่ใช่ของเรามันดันเป็นแบบมันมาจากตัวเราเพราะฉะนั้นน่ะ inner ที่เราไปคือแม่ค้าแล้วมันเป็นการยืนยันเลยว่ายิ่งคุณเป็นดาราคุณยิ่งต้องทำของที่มีคุณภาพอย่าหลอกเขาอย่าใช้ชื่อเสียงไปทำมาหากินในทางที่ไม่ดีอ่ะเราก็เลยจริงจังกับตรงนี้มากจริงใจมากทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ฉันไม่ใช่ดาราค่ะไม่ใช่ดาราทุกวันนี้ก็คือไม่ใช่ดาราทุกคนฝ้ายไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดาราเราแค่มีอาชีพเป็นนักแสดงมันก็เหมือนอาชีพทุกๆคนที่บางคนขายของบางคนเป็นเซลล์ขายประกันช่างแต่งหน้านี่คืออาชีพดารา ใช้กับฝ้ายไม่ได้อ่ะเรียกว่าเป็นนักแสดงดีกว่าให้ทุกคนเห็นผ่านกล้องผ่านจอ แต่ตอนนี้เรายอมรับว่าองค์กรเราคนน้อยมากๆกับสิ่งที่เราทำแต่ ทุกคนคือใจเดียวกันรักในน้ำพริกแล้ววันที่น้ำพริกมีปัญหาคนที่เดือดร้อนคือพี่ฝ้ายถูกไหมพี่เห็นน้ำพริกพี่มีปัญหามีไอน้ำเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราพี่แบบเดือดร้อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พนักงานพี่เห็นน้ำพริกเป็นไอน้ำแล้วพี่ฝ้ายทำไงดีอะมันเป็นไอน้ำถ้าเขามีอาการนี้เมื่อไหร่แสดงว่าอ่ะ เธอเริ่มรักฉันแล้วนะ แต่ถ้าพนักงานเห็นเป็นไอน้ำก็ผ่านผ่านเฉยๆ แสดงว่าเขายังไม่อินกับพี่แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเห็นแล้วแบบพี่ฝ้ายทำไงดีอะพี่ไม่อยู่เขาไลน์มาพี่ฝ้ายน้ำพริกมีไอน้ำค่ะพี่ฝ้ายเราต้องทำยังไงเขาเริ่มแบบกระพือกระพือกระพือข้างในแล้วแสดงว่าเขารักในองค์กรนี้แล้วรักน้ำพริกพี่แล้วเห็นแล้วไม่ใช่เรื่องเล็กนี่คือเรื่องใหญ่ของพี่ ตั้งใจว่าอยากจะทำโรงงานแล้วค่ะเพราะว่าด้วยสถานที่อะไรใดๆเราเกรงใจเพื่อนบ้านแล้วก็ขอบคุณเพื่อนบ้านจริงๆที่เข้าใจคือเขาให้ความเข้าใจเรามากๆมากๆนะคะคือเขาแบบอารมณ์อร่วยให้เราตลอดเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากเราตั้งใจจะต้องมีโรงงานแล้วค่ะจะเริ่มต้นจากเล็กๆที่เรามีกำลังที่จะทำได้ค่ะแล้วก็ให้มันเติบโตไปด้วยความเป็นจริงที่มันจะต้องโตแต่เราไปแน่ค่ะเราไปแน่เราไม่หยุดอยู่แค่นี้เพราะเรามั่นใจว่าของเราดีและมันจะมีน้ำพริกอีกหลายตัวมันยังมีอีกหลายเมนูบอกแล้วว่าไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว <laughs> ทำกับข้าวได้จริงๆเมนูมีเยอะมากนะคะแล้วก็เราทยอยทำตอนนี้ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าส่วนหนึ่งคือทำไม่ไหวจริงๆจะมีอีกตัวที่เด็ดอีก2ตัวที่แบบลูกค้าเรียกร้องตลอดคือปลาทูพิโรธกับสันคอหมูน้ำผึ้งแต่เราไม่ได้ทำมาประมาณ3เดือนแล้วเนื่องจากว่าไม่ทันจริงๆความที่เราทำเองค่ะทุกคนไอเดียในการทำอาหารมันมาเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่ได้หยุดคิดไงคือเราเอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบบ้านๆเราเห็นอะไรเราก็เอามาลองทำแล้วมันก็จะเกิดเป็นรสชาติใหม่ๆอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยก็อยากให้รอกันแล้วก็ไม่ต้องโทรหาทีมงานถึงตรงนี้แล้วนะคะตามไปดูใน IG ได้ในเพจได้นะคะเขียนว่าปุยแสบปาก PUISABPAK เดี๋ยวทีมงานขึ้นไว้ให้เข้าไปดูในนั้นแต่ขอย้ำ บางคนเข้ามาเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธบางทีไม่มีของหมดหรือต้องรอขออภัยจริงๆเพราะว่าฝ้ายทำเองทุกตัวนะคะปริมาณมันจะไม่มากแต่ว่าจะได้กินทุกคนขอให้อดใจรอนิดนึงคิดซะว่าเป็น limited นะคิดซะว่ามันเป็น limited edition นะคะก็ตอนนี้มีใน Shopee นะคะชื่อร้านน้ำพริกปุยแสบปากแว่นไปเลยค่ะ ร้านน้ำพริกปุยแสบปาก search เลยจะเจอแล้วก็กดติดตามพี่ตามเขาทำเอาไว้เลยว่าใครกดติดตามลด5บาททันทีนะคะกดติดตามเขาจะมีส่วนลดก็มีโค้ดนู่นนี่นั่นนะเราก็ทำลงมีในตะกร้า TikTok ก็ชื่อปุยแสบปากเหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องโทรหาทีมงานปุยไงจะใครหล่าแล้วนะคะน้องไม่มีน้ำพริก พนักงานทุกคนที่ทำงานกับฝ้ายตอนนี้ไม่มีใครกินเผ็ดฝ้ายไม่สามารถให้เขาชิมน้ำพริกได้ฝ้ายกำลังหาคนหนึ่งที่ลิ้นเดียวกันที่ฝ้ายบอกให้เขาปรุงพอเขาปรุงปุ๊บเขาชิมแล้วเขารู้ว่าต้องอันนี้อีกนิดนึง detail เยอะมากถ้าสนใจ add ไลน์เข้ามา ทักเข้ามาไลน์น้ำพริกเลยค่ะต้องการทีมงานจำนวนมาก ไม่ต้องมากก็ได้แต่ขอขยันและมีคุณภาพ add ไลน์เข้ามาค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่ทำงานดีไม่มีอะไรมากเลยแค่ทำงานดีมีความรับผิดชอบขยันนะคะเป๊ะคุณตามนี่เป็นมินครับบอกเลยครับแต่เพื่อองค์กรที่ดีนะคะถ้าโตโตไปด้วยกันบอกลูกน้องแล้วพี่อิ่มหนูอิ่มพี่รวยหนูรวยนะคะไม่ใช่ทำงานกับพี่แล้วมันเงินเท่าเดิมไม่มีทางค่ะ โอ้ยคือเราจะบอกนะว่า อาหารมันอยู่คู่กับคนทั่วโลกอะทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอะเรายังต้องกินอยากให้กำลังใจอย่าท้อนะถ้าเรารู้เราเชื่อและเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ดีมีคุณภาพและมีรสชาติอร่อยมันอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอย่าเพิ่งท้อให้มั่นใจในตัวเองเข้าไว้แล้วก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการขายซึ่งบอกฝ้ายบอกตรงฝ้ายก็ไม่ใช่คนที่ตามอะไรทันเท่าไหร่ตอนนี้เรายังต้องเปิดใจเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมหัวใจในการทำทุกอย่างใส่ความรักมันลงไปจริงๆไม่ใช่แค่ถ้าเราตั้ง mindset ว่าฉันทำเพื่อเอากำไรฉันทำเพื่อขายฝ้ายเชื่อว่ามันจะออกมาไม่ดีเท่ากับการที่เราทำทุกอย่างด้วยหัวใจอ่ะมันอาจจะเห็นผลช้านะ แต่ว่ามันดีจริงๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะอยากให้ทุกคนแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลา สามีสุด โอ๊ยตายแล้วจะร้อง เรามีฝีมือในการทำน้ำพริกแต่เราไม่มีปัญญา ที่จะทำให้มันโตไม่มีเพราะว่าทำไงวะรู้แต่ว่าทำน้ำพริกให้อร่อย เพราะมันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากแบบโอ๊ยตายแล้วจริงๆที่พูดเนี่ยมันคือความสุขทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันเหนื่อยมากเหนื่อยมากแล้วก็ยังพูดกับพี่ตามว่าพี่ตามคงมาได้ไม่ถึงตอนนี้ว่ะถ้าไม่มีพี่เพราะว่า หลายๆอย่างคือมันเหมือน มันไม่รู้มันเราไม่ได้แบบมีความรู้อ่ะมันไม่อยู่ในหัวแล้วก็คือพี่เป็นคนที่ทำแบบบ้านๆตรงๆจริงๆแต่พี่ตามคือคนที่ระวังให้ทุกอนูอ่ะคือซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะเหมือนเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราถือกระปุกน้ำพริกอ่ะพี่ตามแม่งเหมือนสร้างป้อมปราการคุมพี่อย่างเงี้ยปึ้ง ใครก็ตามที่เข้ามาในปุยแสบปากพนักงานซัพพลายเออร์หรืออะไรก็ตามเจอพี่ตามหมดคือพี่ตามก็จะ ถ้ามาดีโอเคหมด อย่างเงี้ยเขามาอย่างนี้เลยถ้าคนนี้มาแบบจะทำร้ายฝ้ายใช่ไหมมึงออกไปเลยคนนี้มามึงจะทำร้ายฝ้ายใช่ไหมมึงออกไปเขาเป็น feel นี้เลยเขาดูระบบบัญชีเขาดูแพลตฟอร์มเขาดูสต็อกของเขาดูทุกอย่างเขาคำนวณภาษีทั้งหมดเลยทำหมดเลย คือถ้าไม่มีเขาพี่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากทำน้ำพริก นอกนั้นพี่ตามทำหมดเลย แพ็คของก็แพ็คด้วยกัน ทำก็ทำด้วยกันนอนน้อยก็นอนน้อยด้วยกันคือทำหมดเลยอะจริงๆพี่ก็เลยรู้สึกว่าเขาสู้เพื่อเราเขาก็บอกว่าตัวเขาอะเขาก็มีงานของเขาเนาะเราแต่งงานกันมาเขาไม่ได้มีอะไรจะให้เราเราไม่เคยอยากได้อะไรจากเขาหรือจากครอบครัวเขาเลยเพราะฉะนั้นพี่พูดกับเขาเสมอว่าสิ่งที่ฝ้ายทำทุกอย่างในชีวิตฝ้ายฝ้ายต้องสร้างด้วยตัวเองไม่งั้นคุณค่าฝ้ายอยู่ที่ไหนอะฝ้ายมาแบมือขอเงินแล้วพี่กล้าพูดเลยพี่ไม่เคยขอเงินพี่ตามสักบาทเดียวตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาแต่สิ่งที่พี่ต้องการคือพี่ตามเป็นมันสมองให้ฝ้ายทำให้ฝ้ายได้ไหมเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาทุ่มสุดชีวิตเขาบอกเขามีเท่าไหร่เขาใส่หมดในการที่จะทำให้พี่เติบโตแล้วไปข้างหน้าจริงๆเนาะคนเราพอเราจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตมึงไม่ต้องหล่อมึงไม่ต้องรวยเลยอะแต่เขารักเราอะแล้วเขามีมันสมองอะพี่ชอบคนเก่งแล้วเขาก็ได้ใช้ความสามารถของเขาตรงนั้นทำเพื่อพี่จริงๆเขาบอกว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนเนี้ย มันคือสิ่งที่เขาเห็นตั้งแต่วันแรกที่พี่ทำน้ำพริกในกระทะ1กิโลที่พี่ปิดฝาป๊อกแป๊กแล้วส่งแก๊ปไลน์แมนทีละ12กระปุก20กระปุกเขาบอกภาพเนี้ยเขาเห็นตั้งแต่วันนั้นแต่พี่ไม่เห็นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องพยายามบอกให้พี่เห็นว่าเห็นเหมือนฉันสิเพราะตีกันเขาปล่อยให้พี่ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วเขาก็จะบอกนี่ไงฝ้ายถึงจุดนี้แล้วนะถึงจุดที่พี่พูดนะมันจะไปอีกพี่พูดตรงๆว่าตอนนี้พี่ไม่เห็นอะไรนอกจากทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ตัวพี่ตามคือตัวที่กำลังไปลองดูสักตั้งหนึ่งลองดูคู่ชีวิตจริงๆเราเข้าใจแล้วว่าเขาว่าคู่ชีวิตกับชีวิตคู่มันไม่เหมือนกันนะทุกคนชีวิตคู่ตอนเป็นแฟนกันคบกันเดินจูงมือมันมีได้แต่คู่ชีวิตของเราที่เขาแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วพี่ก็เชื่อว่าเขาเองเขาก็รู้ดีว่าวันที่พี่ร่วมทุกข์กับเขามันเป็นยังไงตั้งแต่วันที่เข้ามาในชีวิตพี่ตามอะพี่ตามไม่ได้มีความสุขพี่ตามทุกข์อย่างแสนสาหัสในวันที่พี่เข้ามาแต่พี่คือคนที่บอกเขาเสมอว่าพี่ไม่ไปไหนเธอจะทุกข์เธอจะถูลู่ถูกังเธอจะนอนกลางดินกินกลางทรายฉันก็จะอยู่กับเธออะไรที่เขาจะทำให้เราต้องเสียใจเขาก็จะพยายามไม่ทำแต่มันก็มีบ้างมนุษย์นะเนาะมันก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจผิดกันแต่มันไม่เคยเป็นเรื่องที่ทำให้เราไปกันต่อไม่ได้อะพี่โชคดีนะที่พี่เจอเขามั่นใจในตัวเองมากเรื่องนี้ว่าเขาก็โชคดีเหมือนกันที่เจอพี่เพราะอย่างที่พี่บอกว่าไม่ว่าเขาจะลงไปนอนแบกับดินกับทรายกับกรวดพี่ก็ไม่เคยทิ้งเพราะพี่ตามเขาก็จะรู้ดีที่สุดว่าในวันที่เขาลำบากที่สุดคือพี่อยู่ และพี่ก็ยังคงเลือกเขาแต่ก็ขอบคุณมากที่ทนเหนื่อยทุกวันนี้จริงๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ตามเขาคิดเอาไว้อะมันจะเกิดขึ้นเพราะว่าฝ้ายก็เทหมดหน้าตักอะพี่ตามก็เทหมดหน้าตักแล้วเราก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เราไม่ได้บอกว่าน้ำพริกเราจะต้องเป็นน้ำพริกที่แบบร้อยล้านพันล้านหรือเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นแต่ในชีวิตคนหนึ่งที่มันเริ่มต้นสิ่งดีๆด้วยกันมาขอทำให้สุดทางขอทำให้สุดแขนได้แค่ไหนแค่นั้นมีความสุขมากและน้ำพริกอร่อยมาก
สิ่งที่พี่รู้สึกว่าดีใจไงดีใจแทนนะจริงๆแล้วภาพของธุรกิจเราเป็นนักธุรกิจอะเนาะ ภาพของธุรกิจอะ มันไม่ได้ประเมินจากคือเอาโอเคเข้าใจว่าสินค้าส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่พี่ประเมินสำหรับที่พี่พูดประโยคนั้นออกไปนะ เพราะพี่ประเมินแค่ตัวพี่ฝ้ายเพราะพี่รู้สึกว่าสิ่งที่ความสำเร็จของการทำธุรกิจจริงๆอ่ะมันไม่ได้มาจากคือจุดเริ่มต้นนะจากประสบการณ์คือคนที่จะทำธุรกิจสำเร็จได้เนี่ยมันต้อง inner อ่ะจริงๆนะสุดท้ายมันจะวนกลับมาที่ inner ถ้าไม่พูดถึงเรื่องตัวเงินเลยนะวัดกันที่ความสำเร็จพอนะคือมันสำเร็จแน่อยู่แล้วใครก็มองออกว่าถ้าสมมุติพี่ฝ้ายจะทำอะไรอ่ะคือไม่ได้ชมนางว่าทำอะไรก็สำเร็จแต่ นางรักในสิ่งที่นางทำจริงๆเพราะนั้นเนี่ยของที่นางทำทุกตัวเนี่ยนางใส่ตัวตนของนางเข้าไปเต็มที่อยู่แล้วแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่พี่จะไม่สนับสนุนทั้งคลิปอ่ะนางเก่งอยู่แล้วไม่มีพี่นางก็ทำได้อ่ะพี่กล้าพูดเลยแต่ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังให้พี่ฝ้ายคือพี่ฝ้ายเป็นคนใจดีแค่นั้นพี่ระวังแค่นั้น พี่แค่รู้จุดที่ควรระวังที่สุดสำหรับ ภรรยาพี่เรารู้จักกันมากมากพอที่จะรู้ว่าใครเด่นเรื่องอะไรใครต้องระวังเรื่องอะไรพี่ฝ้ายเขาเป็นคนใจดีเราคอยเป็นจุดแข็งในจุดที่เป็น weakness เขาเขาก็เป็นจุดแข็งในส่วนที่เป็น weakness เราคุณจะได้รู้จักผู้หญิงคนนี้จากสิ่งที่เขาทำงานวงการในการแสดงเนี่ยส่วนหนึ่งไอ้ตรงนั้นพี่ว่ามันประเมินอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นบทละครนะเนาะน้ำพริกเนี่ยมันคือเขาอะ คำว่ามันคือเขาคือเขาใส่ใจอะไรมันลงไปกับน้ำพริกหมดมันลงไปกับ product ที่เขาทำหมดเราก็เคยบอกเขานะว่าเฮ้ยทำไมต้องแบบละเอียดขนาดนี้พริกทำไมมันต้องแบบมันต้องพลิกซ้ายพลิกขวามันมีท่าของมันด้วยเหรอการคั่วพริกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าน้ำพริกเขาทุกตัวเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ ละเลยแต่ละขั้นตอนได้เลยสักขั้นตอนอาจจะมีพนักงานคอยช่วยคั่วเครื่องให้เขาได้แต่เขาต้องดูและต้องเป็นวิธีการที่เขากำหนดเท่านั้นเพราะว่าลูกค้าเขาสมควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณค่ากลับไปเท่ากันเหมือนกับว่า เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาจ่ายเป็นตัวเงินเราก็ต้องมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้กับเขาไปเหมือนกันเราจะไม่เอาเปรียบกันพี่กับพี่ฝ้ายคุยกันตลอดว่าเราจะไม่เอาเปรียบลูกค้าในทุกทางเลยทุกด้านเลยแล้วก็พี่จะบอกพี่ฝ้ายเสมอว่าสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่เนี่ย ปุยแสบปากเนี่ยมันไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่จะภูมิใจไปกับมันคนพนักงานทุกคนลูกค้าทุกคนมีส่วนในจุดนั้นและพี่มั่นใจว่าเขาภูมิใจในตัวหนูทุกคนคือเราอยากให้นางได้พักมากเพราะนางอยู่หลังบ้านนางเป็นฝั่งผลิตอย่างเงี้ยนางจะเหนื่อยมากอยากให้หาเวลาไปดูแลตัวเองเช่นวันอาทิตย์หยุดบ้างไม่ใช่ทำงาน7วันนี่ทำงานกัน7วันมาแบบครึ่งปีแล้วอ่ะพี่เห็นเขาเหนื่อยพี่ก็แค่มีหน้าที่ทำแบ่งเบาภาระเขาให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้แค่นั้นเองขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าวันที่เราจะมีความสุขหรือวันที่เราจะเจอปัญหา ทุกอะไรก็ตามเราไม่เคยทิ้งกันและพี่ตามก็จะคอยโปรเทคพี่ฝ้ายอย่างนี้แหละเราอยู่ข้างๆกันไปจนแบบจนวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วกันจริงๆก็รักมากๆเลยนะพี่เคยบอกเขาหลายรอบแล้วล่ะว่าต่อให้จะโดนบ่นโดนดุโดนแค่ไหนนะพี่ก็จะบอกเขาเสมอว่าคือยังไงก็ว่ามาเหอะ ไม่สนหรอก รักเหมือนเดิมจะทำอะไรมาไม่สนหรอกพี่บอกเขาไปแล้วว่าพี่อ่ะ พี่ขออย่างเดียวพี่ขอได้ดูแล พี่ขอแค่นั้น
พี่ว่าเขาให้ชีวิตใหม่พี่เลยอะพี่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยชีวิตใหม่พี่มันก็เกิดขึ้นแล้วก็คือมันเป็นอีก part หนึ่งในชีวิตอะที่เราได้เจอแล้วเรารู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ แล้วพี่ก็เชื่อว่ามันจะมีอีกหลาย station มากที่พี่จะต้องไปเจอกับมันในข้างหน้ามันให้แบบมันทุกอนูในความรู้สึกเลยอะค่ะคือเราไม่เคยรู้สึกว่าเราต้องละเอียดอ่อนกับอะไรขนาดนี้ใส่ใจอะไรขนาดนี้เราเสียใจไปกับมันเราดีใจไปกับมันเราแก้ปัญหาไปกับมันเราเรียนรู้คนไปด้วยกันร้องไห้ทุกข์สุขก็ร้องไห้หรือทุกครั้งที่ปุยแสบปากเกิดปัญหาเรารู้สึกเราเจ็บแล้วเราไม่อยากให้เขาเป็นอะไรมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายลำบากมันดีฟมากๆทุกคนเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากสองมือเราอะตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นเรารักเขามากจริงๆมันเป็นความรู้สึกเหมือนเรามีลูกคนนึงแล้วเราอยากจะทำให้เขาแบบเติบโตมาอย่างสวยงามเราก็เรียนรู้ไปกับเขาไม่มีแม้แต่วินาทีไหนเลยที่มันไม่มีเขาอะ มันเป็นแบบนั้นเลยอะพี่ต้องขอบคุณปุยแสบปากคือพี่ไม่เคยคิดว่าตัวพี่หรือเวลาพี่เล่นละครตัวละครตัวนั้นดังพี่ไม่เคย มองว่าปุยฝ้ายเป็นนักแสดงที่เก่งว่ะแต่พี่จะบอกว่าปิมลูน่าน่ารักจังเลย ขอบคุณนะจะขอบคุณตัวละครไม่ได้ขอบคุณตัวเองขอบคุณเธอน่ารักจังเลยขอบคุณเธอมากเลยไอ้ลูน่ามันน่ารักเนาะไอ้ปิมมันน่ารักเนาะเฮ้ยปุยแสบปากอะ ขอบคุณปุยแสบปากนะปุยแสบปากเขาเป็นสิ่งดีๆในโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นเราขอบคุณเขาแม้กระทั่งว่าเหมือนเราคลอดเขาออกมาก็จริงนะแต่เราขอบคุณเขาเราไม่เคยเอาตัวเองขึ้นมาแบบฉันเพราะฉันค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะฉันขอบคุณปุยแสบปากขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราไม่ว่าจะอยู่แล้วออกไปหรือยังอยู่ตอนนี้หรือในอนาคตที่จะเข้ามาขอบคุณทุกคนเพราะมันเกิดขึ้นได้เพราะทุกคนมันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะเราขอบคุณลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ให้โอกาสฝ้ายก็มาไม่ได้ถึงวันนี้ถ้าลูกค้าไม่เมตตาก็มาไม่ได้เหมือนกันคำว่าโอกาสมันสำคัญมากแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆกับชีวิตคนนะคะพอมันเกิดขึ้นปุ๊บสิ่งที่เราทำได้คือทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราก็ได้แต่รับปากว่าเราก็จะไม่ทำให้ปุยแสบปากมันแย่หรือว่าจะไม่ลดค่าของมันแน่นอนทุกอย่างยังจะคงเหมือนเดิมฝ้ายจะรักษาคุณภาพเพราะว่ามันเกิดจากจิตวิญญาณคือฝ้ายเป็นคน inner อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มั่นใจได้เลยขอบคุณจริงๆที่ใช้คำนี้บ่อยมากน้ำพริกมีเป็นล้านๆ ล้านล้านร้านค้าเนี่ยปุยแสบปากมันตัวแค่เนี้ยแต่ทุกคนแบบหันมามองให้ค่าเขาอะมันทำให้ตัวหนูเองก็มีคุณค่ามากขึ้นปุยแสบปากก็มีคุณค่ามากขึ้นแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดจริงๆ <laughs> กดหัวตากดหัวตาแป๊บ <laughs> โอ้ดีใจค่ะขอบคุณมาก